เมื่อกี้เขาบอกอะไรหกหนึ่งสามบอก
หนึ่งสาม
กับตัวไหน
ใช่ใช่หกหนึ่งสามตัวเดียว
บอกหกหนึ่งสามตัวเดียว
แมน
เงียบเงียบได้เด้อจ้าเจ้าถิ่น มีแต่เสียงเจ้าถิ่นได้นั่น
ข้าได้ยินเสียงจริงๆได้ยินบ่ ข้าจะหากว่าผู้ช่วยเหลือลูกเต้าเหล่าหลานอาให้เพิ่นได้ไปกินไปอยากให้เพิ่นได้พ้นหนี้พ้นสิน อาก็ขอให้บอกผู้ข้าได้รู้แจ้งจริงๆได้ยินพอ
มึงบอก
อาสิ่งใดที่รับปากกันไว้ว่าจะให้ลูกเต้าเล่าหลานเก้างวดสิบงวดก็ขอให้มันเป็นจริงขึ้นมาอาลูกเต้าเล่าหลานเว่าคำใดคือคำนั้นได้ได้มาเฮ็ดมาสร้างได้มาเฮ็ดมาหาให้อีพอ
เน็ตเอียงคือแบบนี้
ข้างล่างได้บ้านนี่
โอ้ยหมุนติ้วๆเลยบาดนี้
บุหรี่สามมวน เบิ่งเอาโลด
บุหรี่สามมวนแม่นบ่
อืม เออซาเนี่ย จะได้จังฮู้หลุด เน็ต นี่
บุหรี่สามมวน
ถ้าแม่นเพิ่นเอาขันลงสิพอดีอยู่นั่น
อา มีพอขอให้
อืมดีแล้ว
เอาเก้าอี้ลงซื่อๆแหม
เป็นจริง อาจจะพอรับปากไว้กับลูกกับ
ให้เพิ่นเอาเก้าอี้ลงซื่อๆแหน่
บ่แนมมา
หลานว่าอาสิบเก้างวดนี่บ่ให้พลาด อาก็บ่เป็นหยังถือว่าบุญญาบารมีของผู้ข้ายังมีอีกก่อน อาขอให้ผู้ข้าได้ อาไปกินไปใส่ไปเด้อ
สิบเก้างวด
ปริศนาอาจจะเป็นยาสูบก็ได้เด้พี่น้องสามมวนแหม
ยาสูบสามกอก
ยาสูบนะคะ
หมดแล้ว หมดเลยมันมาสอบ แม่ ให้คอยนุนตักเดาในเด้อ
พี่พันธ์สวัสดีค่ะ
อย่าไปทำอย่าไปทำ
อะไร
ไอ้
ฮะ
ทาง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 นะหลีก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 ทางเนี่ยหลีกทางให้ย่างนะ หลีกทางนะหลีกทางนะเออ เปิดทางไหน
ตากงอยู่บุรีรัมย์ ลืมออกมา
แม่นบ่
อานะ ษาอาลูกเต่าเราหลานอาจงได้มี
เราตัน เปิดทางบ่นี่เปิดทาง
ยา อา เอิญอาให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
อาจารย์แมวเพิ่นให้พี่น้องค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นอันนี้แล้วเพิ่นรดน้ำมนต์ให้ทุกคนเลย
เอาแล้วรอดูนะคะท่านผู้ชม งวดนี้ว่าจะให้เป็นปริศนาเนาะคุณแม่เนาะใช่ไหม ให้ปริศนาพี่น้อง หึ
หกหนึ่ง
ตัวใดพ่อ
หกหนึ่งสาม
ดูแล้วดูแล้วหมายเลขหกมาแล้ว
หนึ่ง สาม
สามสาม หนึ่งสาม ตัวแรกเป็นยังแม่
หก
เบาเบาเบาหน่อย เบาเบาหน่อยครับเบาเบาหน่อย
ถอยถอยครับถอยถอยถอย
เขียนอักษรร่ายรำ
สรุปตัวเลขนะอาจารย์แมวชูนิ้วให้เป็นหกหนึ่งสามนะคะท่านผู้ชม
สวงสวรรค์ พิษผิวพรรณ ผุดผ่อง
หกหนึ่งสามค่ะ
ทองทาองค์ เดินเยื้องย่า ร่างไหว โยกเอวส่ง
ย้ำตัวเลขหกหนึ่งสาม
เกาะกลุ่มลง ตรงสู่ ปัทภี ร้องร่ายรำคำวอนอ้อนอ้อยอิง เสียงกระดิ่ง กริงกรับสดับที เป็นจังหวะ คละทุม นุ่มฤดี กินนรี
หกหนึ่งสามสามห้าล่างแม่นบ่ จำจำต้องจำเอา เจ็บขาขออนุญาตยืนก่อน หกหนึ่งสามสามห้าล่างนะคะท่านผู้ชม หกหนึ่งสามสามห้าล่างนะคะ อ่าเพิ่นบอกให้เขียนตัวเลขนะคะ ให้จำเอาพี่น้อง หกหนึ่งสาม แล้วก็สามห้านะคะ เฮงๆรวยๆสุขุสุขคนค่ะ คนหลายคนหลายนะคะ หกหนึ่งสามสามห้า ตะกรุดเหล็กไหลนะคะ สามารถ add ไลน์มาได้นะคะ S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งเบอร์โทรศูนย์หกสี่ สามเก้าหกเก้าสองแปดศูนย์ ใครที่อยากดวงดีมีโชคลาภนะคะ ดวงไม่ดีดวงตก สามารถทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ตะกรุดเหล็กไหลของหลวงปู่ศิลานะคะ ไอ ดี ไลน์นะคะ S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน ทุกไลค์ ทุกแชร์ ขอให้โชคดี เฮงๆ ปังๆรวยๆ สวัสดีค่ะ